โอเคนะครับ จะทำอย่างไรเมื่อคลิปวิดีโอของคุณใน YouTube ติดลิขสิทธิ์นะครับ คลิปวิดีโอชุดนี้ก็ผมก็จะมาแนะนำถึงวิธีการแก้ไขปัญหา เมื่อคลิปวิดีโอของคุณติดลิขสิทธิ์เดี๋ยวผมจะดูตั้งแต่ คือจะสอนวิธีการทำคลิปวิดีโอใน YouTube แล้วว่าตั้งแต่ต้นจนถึงสิ้นสุดกระบวนการผลิตสื่อแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปติดตามชมกันต่อได้เลยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ ผมก่อนอื่นก็ต้องขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับ ผมชื่อteerapun thongsakul ครับ ปัจจุบันนี้เป็น youtubeber ช่อง teerapun thongsakul Channel ครับ ซึ่งในวันนี้ก็ผมก็จะได้พาทุกท่านมาดูวิธีการแก้ไขปัญหาเมื่อคลิปวิดีโอที่คุณทำนั้น ติดลิขสิทธิ์ในปี สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวเราไปดูแต่ กระบวนการเริ่มต้นกันต่อได้เลยนะครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเราก็เข้ามาที่หน้าจอคอมนะครับ ที่ว่าเราจะเข้าไปที่โปรแกรมที่ว่าวิดีโอใน ช่อง YouTube ของคุณติดลิขสิทธิ์ครับ อันนี้เป็น ตรงบริเวณด้านหน้าที่ทุกคนเห็นที่ผมชี้นิ้วอยู่ตรงนี้นะก็จะเป็นตัวหลังบ้านผมเนาะ ทีนี้เรามาดูคลิปวิดีโอที่มันติดลิขสิทธิ์นะครับ โอเคเดี๋ยวเอาคลิปเอ่อเอาคลิปตัวนี้ก็ได้เนาะ อันนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการสอนเต้นแอโรบิกของกระผมนะ ปกติก็จะไม่มีการติดลิขสิทธิ์ครับ แต่ว่าพอดีมันเนื่องจากว่าอาจจะเป็นความเร็วของ เพลงนะครับ ก็เอารายละเอียดตรงนี้ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูว่า คลิปวิดีโอที่มันติดลิขสิทธิ์จะมีอยู่ในรูปแบบไหนนะครับ อันนี้ก็ กลับไปที่เนื้อหาของช่องก่อนนะครับ ก็ทีนี้มันจะมีตัวแจ้ง ตัวแจ้งตัวสีแดงเนี่ย อ่า ตัวสีแดงตัวนี้เขาบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะสร้างรายได้ เดี๋ยวเดี๋ยวขอสักครู่นะครับ ขอแป๊บเดียว
เปิดฮา หรือยัง ฮาคิ
โอเคนะมันก็จะบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะสามารถสร้างรายได้ได้นะครับ
จ้า
แล้วก็ทีนี้ ในตัวนี้มันก็จะมีบอกว่า เอ่อการร้องเรียนการละเมิดลิขสิทธิ์ของเรานะครับ ที่ไม่สามารถจะร้องเรียนได้เราก็ต้องดูที่รายละเอียดแล้วเราก็คลิกไปที่ตัวคำว่าดูรายละเอียดนะครับ เมื่อเราได้ดู เมื่อเราได้ดูข้อมูลในคลิปวิดีโอของเราแล้วนะครับ มันก็จะมีตัวที่บอกว่า วิดีโอของคุณนี้การสรุปข้อมูลและสถานะของลิขสิทธิ์วิดีโอนี้ไม่สามารถสร้างรายได้ได้ การอ้างสิทธิ์ Content ID ในวิดีโอของคุณจะไม่มีผลอ่าจะไม่ส่งผลกระทบนะครับ ซึ่งตัวเนี้ย ต้องบอกกันเลยว่าวิดีโอตัวนี้จะไม่ใช่เป็นตัวที่เรียกว่าลิขสิทธิ์หรือว่าผิดกฎหมายแล้ว เพียงแต่คือเขาจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาแล้ว อันนี้นะครับ และทีนี้อันนี้นี่ผมเข้าไปในเรื่องของคลิปสอนเต้นแอโรบิกของผมนะ เมื่อเรารู้ว่าคลิปวิดีโอของเรานั้นโดนร้องเรียนหรือว่าละเมิดลิขสิทธิ์นั้นนะครับ วิธีการแก้ไขปัญหาหนึ่ง เราก็ไปที่คำว่าเลือกการดำเนินการ เลือกการดำเนินการจะมีอยู่สามส่วนนะส่วนแรกตัดส่วนนี้ออก ส่วนที่สอง อยู่ตรงที่เปลี่ยนเพลง และตัวที่สามอยู่ที่ปิดเสียงเพลงนะครับ อันนี้ก็คือหรือว่าเราจะสามารถโต้แย้งเกี่ยวกับ ข้อมูลของเราไม่ได้เป็นวิดีโอที่ติดลิขสิทธิ์แต่อย่างใดนะครับ อันนี้ที่ ซึ่งวิธีการของผมก็จะเลือกตัวที่ว่าปิดเพลงนะครับ เมื่อเราปิดเพลงแล้วมันจะมีอยู่สองอย่างว่าเราจะปิดเสียงทั้งหมดเมื่อเพลงมันเล่นนะครับ หรือว่าเราจะปิดเฉพาะเพลงหรือที่เขาเรียกว่าเบต้านะครับ ซึ่งเขาจะบอกว่า เสียงและวิดีโอของคุณที่มีการอ้างสิทธิ์นั้น นะครับ มันจะเป็นตัวเลือกทำให้เราไม่สามารถที่จะได้รับรายได้ สมมุติว่ามีคนเข้ามาติดตามคลิปวิดีโอของคุณใน YouTube อยู่ในช่องต่างๆ แล้วมันติดลิขสิทธิ์นั้น ถ้าสมมติว่ารายได้เราเกิดขึ้นปุ๊บ รายได้ในส่วนนี้ก็จะตกเป็นของเจ้าของลิขสิทธิ์นะครับ เขาก็จะมีแจ้งระยะเวลาเริ่มต้น แล้วก็ระยะเวลาสิ้นสุดตรงที่ผมให้ทุกคนได้เห็นตรงนี้นะครับ โอเคแล้ว จากนั้นเราก็คลิกคำว่า ต่อไป เมื่อเราคลิกคำว่าต่อไปแล้วมันจะมีคำสั่งขึ้นมาว่าปิดเสียงทั้งหมดเมื่อเพลงเล่นใช่ไหม กระบวนการนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักครู่หรือว่าช่วงระยะเวลาหนึ่งนะครับ หากวิดีโอและเสียงของคุณนั้นไม่ได้ ไม่ได้รับการอ้างสิทธิ์นั้นครับเราก็จะมีการ จำกัดข้อจำกัดหรือว่าอัปเดตในการอัปโหลดวิดีโอของการสร้างรายได้วิดีโอในช่องของคุณนะครับ แล้วก็วิดีโอของคุณนั้นจะยังคงอยู่ในสภาพจะอยู่ในสถานะปัจจุบันนี้จนกว่าจะเสร็จสมบูรณ์ จากนั้นแล้วก็คลิกคำว่า ปิดเสียง นะครับ เมื่อเราปิดเสียงแล้วมันก็จะขึ้นหน้าจอตรงที่ว่าข้อมูลนี้กำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการนะครับ ว่าเราจะสามารถเปิดได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของคลิปวิดีโอที่เกี่ยวกับเรื่องของที่เมื่อถูก ร้องเรียนว่ามีการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ จากนั้นเราก็ปิดหน้าต่างปิดหน้าต่างได้เลยนะครับแล้วเราก็ดูระยะเวลาที่เกิดขึ้นนะครับ และทั้งหมดนี้ที่ได้เล่าให้กับทุกท่านในเบื้องต้นว่าคลิปวิดีโอของคุณนี้ที่มีการละเมิดลิขสิทธิ์นะครับ มีขั้นตอนแล้วก็วิธีการอย่างไรนะครับสำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยพี่น้องทุกท่านมาณโอกาสนี้สำหรับคลิปวิดีโอชุดนี้ก็ผมก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอชุดต่อไปนะครับ ผม teerapun thongsakul สวัสดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย